สสส.ผนึกพลังสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่ง จัดเดินวิ่งสมาธิวิสาขะปี 68 จัดใหญ่พร้อมกันทั่วประเทศ สสส.ผนึกพลังสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่ง จัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขะ พุทธบูชาถือศีล 5 ลดละอบายมุขครั้งที่ 24 จัดใหญ่พร้อมกันกว่า 73 สนามทั่วไทย 11 พฤษภาคมนี้ ภายใต้แนวคิด Mindfulness Pathway เส้นทางวิ่งแห่งสติและความรู้สึกตัว ตั้งเป้าประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 37,948 คน
ก็ในส่วนของที่มาของการจัดงานในวันนี้ค่ะสสสค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะของการมีสุขภาพที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีกิจกรรมทางกายนะคะในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการบริโภคอาหารเพื่อ ที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะก็เลยเป็นที่มาค่ะว่าเราอยากให้คนไทยค่ะมีสุขภาพที่ดีและในโอกาสวันสำคัญ ครั้งนี้ค่ะก็คือวันวิสาขพุทธบูชาค่ะเราได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะโดยเฉพาะสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งนะคะในการที่จะจัดให้เกิดการเดินวิ่งสมาธิค่ะตามที่ท่านอาจารย์หมออุดมศิลป์ศรีแสงนามนะคะท่านได้ดำริไว้ค่ะว่าในส่วนของการเดินวิ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครนะคะให้แข่งกับตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ใช้สมาธิมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เราก็เลยปรับในการใช้ชีวิตปกติเนี่ยค่ะมาในเรื่องของการวิ่งโดยอาศัยเรื่องของวิ่งสมาธิเนี่ยแหละค่ะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมมาเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติอยู่กับชีวิตประจำวันของเราอย่าง ที่มีสุขภาพที่ดีนะคะด้วยการที่จะห่างไกลจากเหล้าบุหรี่และสิ่งเสพติดรวมถึงการใช้ชีวิตที่ไม่เสี่ยงกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะรวมถึงสสเองค่ะพยายามที่จัดสภาพแวดล้อมค่ะให้เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายนะคะจะเห็นว่าในครั้งนี้ค่ะมี50หรือ60สนามนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะในทุกช่วงวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยทำงานหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองค่ะ เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากว่ากิจกรรมในวันวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะ วิ่งวิสาขพุทธบูชาเนี่ยค่ะ เปิดรับกับทุกช่วงวัยค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดของสถานที่และวันจัดงานค่ะ ขออนุญาตให้ทางสมาพันธ์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการได้ให้ข้อมูล
ก็ทางสมาพันธ์ก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยเป็นไฮไลท์ที่ในการจัดงานก็คือการ ฟังธรรมนะครับ แล้วก็ใส่บาตรนะครับ แล้วก็มี ปฏิบัติธรรมเรื่องของสมาธิ แล้วก็เวียนเทียนนะครับ โดยให้เครือข่ายทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพเนี่ยได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันของพระพุทธเจ้านะครับ ในส่วนกลางเราจัดที่วังสราญรมย์นะครับ แล้วก็มีการจำลองนะครับ สวนวังสราญรมย์ให้เป็นเหมือนคล้ายๆกับการเข้าไปในวัดนะครับ แล้วก็มีประชาชนเนี่ยที่ให้ความสนใจมาร่วมงานเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็มากนะเต็มสนามวังสราญรมย์เลยนะครับ ก็ในปีนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับนะฮะเราจัดที่สวนสราญรมย์นะครับ ก็ฝากสื่อมวลชนทุกท่านช่วยกระจายข่าว แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับค่าสมัครก็ 200 บาทนะครับ แล้วก็มีเสื้อ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีแจกพระผงนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินที่เราให้กับนักวิ่งที่ไปร่วมกิจกรรม
ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทย ที่เป็นชาวพุทธ เพราะวันวิสาขบูชาถือว่าองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติประกาศให้เป็นวันสำคัญของโลกเป็นวันพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ ถึงแม้เราทำกิจกรรมเรื่องการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่ง แนวคิดเรื่องจิตแข็งแกร่งต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เป็นจริง นั่นคือจิตแข็งแกร่งต้องมีสมาธิ กายแข็งแรงต้องออกกำลังกายถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นวิถีชีวิต ไม่ใช่ทำแค่เฉพาะวันพระพุทธเจ้าหรือวันวิสาขบูชาเท่านั้นแต่อยากให้ทุกลมหายใจของเราเนี่ยเป็นลมหายใจแห่งสติเป็นลมหายใจแห่งสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ก็เพราะลมหายใจการหายใจหรืออานาปานสติ ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ พบความจริงพบเรื่องของ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็สอนให้ผู้คนที่ ศรัทธาได้เจริญรอยปฏิบัติตามเพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ดีเยี่ยมของโลกควรจะอยู่ในจิตวิญญาณของเรา คนไทยและชาวพุทธทุกคนครับ
ครับก็ขอขอบคุณทางสสสนะครับแล้วก็สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยที่มีงานดีๆให้กับคนไทยเรื่องของสุขภาพนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวแล้วก็ช่วยเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมกันเดินวิ่ง <coughs> สมาธิในวันวิสาขบูชาด้วยครับขอบคุณครับ
สมาพันธ์ก็กำหนดการจัดงานขึ้นทั่วประเทศนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 11 ซึ่งเป็นวันตรงกับวันวิสาขพุทธบูชานะครับจัดวิ่งทั่วประเทศนะครับ ก็ประมาณ70 กว่าสนามนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานทั้งเนี้ยประมาณสัก คิดว่าคงจะถึงวันวิ่งเนี่ยคงจะได้ 50,000 คนนะครับ แล้วก็ค่าสมัครก็ 200 บาท ระยะทางที่วิ่งกำหนดไว้ก็คือ 5 กิโลนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้าง
เข้าไปดูรายละเอียดที่ไทยจ็อกกิ้งนะครับ
Meta8News ครบสดทุกข่าว